ผมชื่อสมศักดิ์ เรื่องราวที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับตัวผมเอง มันเริ่มต้นจากความหวังเล็กๆ ในการทำมาหากิน แต่กลับต้องเผชิญหน้ากับความเร้นลับที่มองไม่เห็น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ผี แต่คือความจริงที่ผมได้ไปหยิบอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ของผมมา คุณเชื่อเรื่องอาถรรพ์ไหม ถ้าอยากรู้ว่าผมรอดมาได้อย่างไร และต้องแลกด้วยอะไรบ้าง Subscribe ช่องเราไว้เลยนะครับ แล้วคุณจะไม่มีวันลืมสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟัง
ในมุมหนึ่งของกรุงเทพที่ชีวิตผู้คนดำเนินไปอย่างเร่งรีบ ท่ามกลางเสียงหวีดหวิวของรถไฟฟ้า และกลิ่นควันจากท่อไอเสีย มีชายคนหนึ่งชื่อสมศักดิ์แบกรับภาระหนักอึ้งไว้บนบ่า เขาเคยมีชีวิตที่มั่นคง เป็นพนักงานโรงงานที่ขยันขันแข็ง แต่โชคชะตากลับเล่นตลก เมื่อโรงงานปิดตัวลงทำให้เขากลายเป็นคนตกงาน และต้องเลี้ยงดูแก้วตาดวงใจสามคนตามลำพัง ความหวังที่เคยเต็มเปี่ยม กลับหดหายไปทุกที บ้านเช่าเล็กๆที่อบอุ่น กลับกลายเป็นคุกที่มองไม่เห็น กั้นขังเขาไว้กับความกังวลเรื่องปากท้องของลูกๆที่ไร้เดียงสา ใบหน้าของสมศักดิ์เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่แววตาของเขายังคงมีความมุ่งมั่น ที่จะต่อสู้เพื่อชีวิตน้อยๆ เหล่านั้น ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา สมศักดิ์จะมองหน้าลูกๆ ด้วยความรักอันเปี่ยมล้น ก่อนจะออกไปเผชิญหน้ากับโลกภายนอก ที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายและไร้ซึ่งความปราณี หวังเพียงจะหางานอะไรก็ได้ เพื่อให้ลูกๆได้กินอิ่ม นอนหลับและมีชีวิตที่ดีกว่าเขาในวันนี้
ในวันที่ความสิ้นหวังเกาะกุมหัวใจของสมศักดิ์อย่างที่สุด แสงสว่างเล็กๆ ก็ส่องเข้ามาในชีวิตของเขา สมศักดิ์ตัดสินใจเดินหน้าเข้าไปหาลุงบุญ อดีตรุ่นพี่ที่เคยทำงานในโรงงานเดียวกัน ลุงบุญเป็นที่รู้จักกันดีในซอยเล็กๆ แห่งหนึ่งว่า มีร้านขายลูกชิ้นทอดที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม กลิ่นหอมของลูกชิ้นทอดคลุ้งไปทั่วบริเวณ ดึงดูดลูกค้าให้มาอุดหนุนไม่ขาดสาย เมื่อลุงบุญเห็นสภาพของสมศักดิ์ที่ซูบผอมและแววตาที่บ่งบอกถึงความทุกข์ระทม ท่านก็รู้สึกสงสารจับใจ ลุงบุญไม่ได้เพียงแค่ให้กำลังใจ แต่ยังยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรม โดยจิตใจที่เปี่ยมล้นด้วยเมตตา ลุงบุญเอ่ยปากเสนอให้สมศักดิ์ยืมรถเข็นลูกชิ้นทอดเก่าๆที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว พร้อมกับวัตถุดิบชุดแรก เพื่อให้สมศักดิ์ได้เริ่มต้นธุรกิจของตัวเองอีกครั้ง นี่คือการช่วยเหลือที่ไม่ใช่แค่เงินทอง แต่เป็นการจุดประกายความหวังครั้งใหม่ให้กับชีวิตของสมศักดิ์ที่กำลังจะดับมอดลงไปทุกที สมศักดิ์รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของลุงบุญเป็นอย่างมาก นี่คือโอกาสทองที่เขาจะไม่มีวันปล่อยให้หลุดมือไป เพื่ออนาคตของลูกๆที่เขารักยิ่งกว่าชีวิต
ด้วยความมุ่งมั่นและหัวใจที่เปี่ยมด้วยความหวัง สมศักดิ์เริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะพ่อค้าลูกชิ้นทอด เขาได้รับรถเข็นเก่าที่ลุงบุญมอบให้มาปรับปรุงเล็กน้อย และนำมันไปจอดตั้งอยู่หน้าโรงงานเก่าที่ตอนนี้กลายเป็นเพียงซากอาคารร้าง ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเรียกกันว่า ร้านลุงสมบัติเก่า ในช่วงเย็น ร้านลุงสมบัติเก่าจะถูกปกคลุมไปด้วยเงามืดและเงียบสงัด มีเพียงแสงไฟจากรถเข็นของสมศักดิ์ที่ส่องสว่างอยู่โดดเดี่ยว เขาจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ อย่างพิถีพิถัน ทั้งเตาทอด น้ำมันร้อนๆ และลูกชิ้นหลากชนิดที่ส่งกลิ่นหอมชวนน้ำลายสอ ทุกขั้นตอนเขาทำด้วยความใส่ใจและหวังว่ารสชาติของลูกชิ้นทอดของเขาจะดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาอุดหนุน เขาบรรจงทอดลูกชิ้นอย่างใจเย็น มองดูน้ำมันที่เดือดปุดๆ สะท้อนภาพความหวังที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจ สมศักดิ์เชื่อว่านี่คือโอกาสที่เขาจะพลิกฟื้นชีวิต และสร้างอนาคตที่ดีให้กับลูกๆ เขาตั้งใจว่าจะใช้ความพยายามทั้งหมดที่มี เพื่อให้ลูกชิ้นทอดของเขากลายเป็นที่รู้จักและเป็นที่รักของทุกคนในย่านนี้ ราวกับว่าชีวิตของเขาเองก็ถูกทอดอยู่ในกระทะร้อนๆ เพื่อรอวันที่จะสุกเหลืองอร่ามและเป็นที่ต้องการของผู้คนบ้าง
วันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า แต่ยอดขายลูกชิ้นทอดของสมศักดิ์กลับไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวัง ทุกค่ำคืนที่รถเข็นของเขาตั้งอยู่หน้าร้านลุงสมบัติเก่า ความเงียบเหงาก็เข้ามาปกคลุม ราวกับว่าไม่มีใครสังเกตเห็นการมีอยู่ของเขาเลย ลูกค้าเดินผ่านไปมาอย่างไม่สนใจ บางคนหันมองด้วยแววตาแปลกๆ แล้วก็เดินจากไปอย่างรวดเร็ว บรรยากาศรอบๆร้านร้างดูวังเวงและกดดันอย่างประหลาด ไม่ใช่แค่ยอดขายที่ซบเซา แต่สมศักดิ์ยังรู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจากตัวอาคารเก่าๆนั้น แม้จะเป็นช่วงหัวค่ำที่ควรจะคึกคัก แต่กลับมีเพียงเขาที่ยืนทอดลูกชิ้นอยู่ท่ามกลางความมืดสลัว สมศักดิ์เริ่มสงสัยว่าสถานที่แห่งนี้อาจจะไม่เป็นมงคลสำหรับเขา เขามองเข้าไปในความมืดมิดของร้านลุงสมบัติเก่าที่ไร้ซึ่งแสงไฟ ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังจับจ้องเขาอยู่จากด้านใน ความเหนื่อยล้าทางกายผสมกับความกังวลทางใจทำให้เขาเริ่มท้อแท้ นี่คือทางที่ถูกต้องแล้วจริงหรือ หรือว่าโชคชะตาเล่นตลกกับเขาอีกครั้งกันแน่
ความซบเซาของยอดขายทำให้สมศักดิ์ต้องคิดหนัก เขาไม่อาจปล่อยให้สถานการณ์เป็นเช่นนี้ต่อไปได้ เพราะลูกๆรอความหวังจากเขาอยู่ คืนหนึ่งหลังจากเก็บร้าน สมศักดิ์ขับรถเข็นคู่ใจออกไปสำรวจเส้นทางอื่น เพื่อหาทำเลใหม่ที่ดีกว่า สายตาของเขาสะดุดเข้ากับซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่งที่ไม่ไกลจากบ้านนัก บริเวณนั้นค่อนข้างเงียบสงบ มีศาลาพักใจเก่าๆตั้งอยู่ริมทาง ที่นั่นมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมให้ร่มเงาดูร่มรื่น แต่ที่ทำให้สมศักดิ์รู้สึกสะดุดใจ คือป่าช้าเก่าขนาดเล็กที่อยู่ถัดออกไปไม่ไกลนัก มีเพียงหญ้าสูงท่วมและเจดีย์เก่าๆที่เอียงกระเท่เร่ สมศักดิ์จอดรถเข็น มองสำรวจรอบๆตัวเอง เขาสัมผัสได้ถึงความเงียบสงบที่แตกต่างจากย่านการค้าที่วุ่นวาย เขาคิดว่าบางทีบรรยากาศที่เงียบสงบแบบนี้ อาจจะดึงดูดลูกค้าที่ต้องการความสงบ และอาหารอร่อยๆ ได้มากกว่าทำเลเดิมที่ดูอับโชค สมศักดิ์ตัดสินใจแล้วว่า นี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต และตั้งใจว่าจะย้ายร้านมายังซอยลึกลับแห่งนี้ในวันรุ่งขึ้น โดยไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้ จะนำพาเขาไปสู่เรื่องราวสุดสยองที่ยากจะลืมเลือน
ก่อนที่สมศักดิ์จะเริ่มขนย้ายรถเข็นและอุปกรณ์ไปยังทำเลใหม่ ลุงบุญได้แวะเวียนมาหาที่บ้านพร้อมกับถุงขนมฝากหลานๆ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เมื่อสมศักดิ์เล่าเรื่องการย้ายทำเลไปใกล้ศาลาพักใจและป่าช้าเก่าให้ฟัง สีหน้าของลุงบุญก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ท่านนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยปากด้วยน้ำเสียงจริงจัง ลุงบุญเล่าว่าสมัยก่อนพ่อค้าแม่ค้าหลายคนมีความเชื่อเรื่องเจ้าที่เจ้าทางและฮวงจุ้ยของสถานที่ หากจะไปตั้งร้านในที่ใหม่ โดยเฉพาะที่ที่มีศาลาหรือป่าช้า มักจะมีพิธีกรรมเล็กๆน้อยๆเพื่อขอขมาและขอโชคลาภ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การเอาดินจากบริเวณที่จะตั้งร้านไปให้คนมีวิชา หรือหมอดูที่มีความรู้ทางด้านนี้ดู เพื่อดูว่าเป็นที่ต้องห้าม หรือเป็นมงคลสำหรับการค้าขายหรือไม่ ลุงบุญเน้นย้ำว่านี่เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง เพราะหากทำไม่ถูกหลัก อาจจะนำพาความโชคร้ายมาสู่ตัวได้ สมศักดิ์ฟังอย่างตั้งใจ แม้จะรู้สึกแปลกๆกับความเชื่อเหล่านี้ แต่ด้วยความเคารพในคำแนะนำของลุงบุญ และเพื่อความสบายใจ เขาจึงตกลงที่จะลองทำตาม
เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น สมศักดิ์ตัดสินใจทำตามคำแนะนำของลุงบุญ เขาขับรถเข็นลูกชิ้นทอดไปจอดใกล้ๆกับศาลาพักใจ และป่าช้าเก่าที่เขาหมายตาไว้ บรรยากาศยามเช้าที่นั่นดูสงบเงียบผิดปกติ มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหว และเสียงจิ้งหรีดที่ยังคงร้องเป็นระยะระยะ สมศักดิ์เดินสำรวจบริเวณรอบๆศาลาพักใจก่อน ที่จะมุ่งหน้าไปยังป่าช้าเก่า ที่ซึ่งมีเจดีย์เก่าตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางดงหญ้ารกทึบ ทันทีที่เขาก้าวผ่านรั้วไม้เตี้ยๆ เข้าไปในเขตป่าช้า ความรู้สึกเย็นเยือกก็แผ่ซ่านเข้ามาในร่าง แม้จะเป็นตอนเช้าที่มีแดดอ่อนๆ แต่กลับไม่มีความอบอุ่นใดๆ ราวกับว่าแสงอาทิตย์ไม่อาจส่องผ่านเข้ามาในอาณาเขตนี้ได้ สมศักดิ์หยุดอยู่ข้างเจดีย์เก่าที่ดูผุกร่อนตามกาลเวลา มองเห็นป้ายชื่อที่จางหายไปแทบทั้งหมด เขาโค้งตัวลงไปกอบดินขึ้นมาหนึ่งกำมือ ดินที่อยู่ในมือของเขารู้สึกเย็นจัดและชื้นผิดปกติ ไม่เหมือนดินทั่วไปที่เคยสัมผัส ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่กำลังจ้องมองมาจากความมืดมิดเบื้องหลังต้นไม้ใหญ่ เสียงกระซิบแผ่วเบาที่คล้ายกับเสียงลมพัดหวีดหวิวก็ดังขึ้นในหู แม้จะพยายามไม่ใส่ใจ แต่ความรู้สึกขนลุกก็ทำให้เขารีบกอบดินใส่ถุงผ้า แล้วหันหลังกลับออกมาจากป่าช้านั้นโดยเร็วที่สุด โดยไม่รู้เลยว่าการกระทำเพียงเล็กน้อยนี้ ได้เปิดประตูสู่โลกอีกมิติหนึ่ง ที่จะตามหลอกหลอนเขาไปอีกนานแสนนาน
หลังจากนำดินจากป่าช้าเก่ากลับมาที่บ้าน สมศักดิ์ก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติในชีวิตประจำวันของเขาอย่างช้าๆ แต่ชัดเจน ในตอนแรกมันเป็นเพียงความรู้สึกเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในบ้าน แม้จะเป็นช่วงกลางวันที่อากาศร้อนอบอ้าวในกรุงเทพ กลิ่นธูปและดอกไม้จันทร์จางๆ ที่ไม่รู้ที่มา ก็เริ่มลอยมาแตะจมูกเขาเป็นครั้งคราว โดยเฉพาะช่วงหัวค่ำเมื่อเขาเตรียมตัวออกไปตั้งร้านลูกชิ้นทอดของเขาที่เดิม ไฟนีออนที่รถเข็นก็เริ่มกระพริบถี่ขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งก็ดับไปเฉยๆ แล้วก็ติดขึ้นมาใหม่เอง ทำให้สมศักดิ์ต้องคอยตบตบหลอดไฟอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เขามักจะคิดว่าอาจจะเป็นเพราะระบบไฟเก่า หรืออาจจะแค่ตาฝาดไปเอง แต่ความถี่ของเหตุการณ์เหล่านี้ก็เริ่มทำให้เขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ สมศักดิ์พยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นเพราะความเหนื่อยล้าและความเครียดจากการที่ยอดขายไม่ดี แต่ลึกๆในใจ เขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง มีบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ตัวเขามากขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่าดินเพียงกำมือเดียวที่เขานำกลับมานั้น ได้เปิดประตูต้อนรับแขกไม่ได้รับเชิญบางอย่างเข้ามาในชีวิตของเขาแล้ว ความผิดปกติไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่บ้าน แต่ยังลามมาถึงร้านลุงสมบัติเก่า ที่เป็นที่จอดรถเข็นลูกชิ้นทอดของสมศักดิ์ในเวลากลางคืนด้วย หลังจากที่เขาเก็บร้านและกลับถึงบ้านแล้ว เสียงแปลกๆก็เริ่มดังมาจากอาคารร้างแห่งนั้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ สมศักดิ์ที่นอนอยู่บนที่นอนเก่าๆในบ้านเช่าของเขา บางครั้งก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ด้วยเสียงที่คล้ายกับการลากของหนักๆไปตามพื้นภายในร้านร้างนั้น
มันเป็นเสียงที่น่าขนลุก และดังเอียดอาดราวกับมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ แต่ทรงพลัง นอกจากนี้ยังมีเสียงเหมือนตะปูหรือโลหะหล่นกระทบพื้นดังกริ้งเป็นระยะระยะซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้สมศักดิ์จะรู้ดีว่าร้านนั้นถูกปิดตาย ไม่มีใครอยู่ข้างใน และเขาเองก็ล็อกกุญแจอย่างแน่นหนาแล้ว แต่เสียงเหล่านั้นก็ยังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เขานอนไม่หลับและเต็มไปด้วยความหวาดระแวง สมศักดิ์พยายามจะคิดว่าอาจจะเป็นแค่หนูหรือสัตว์เลื้อยคลานที่วิ่งอยู่ภายใน แต่เสียงเหล่านั้นมันช่างดูใหญ่โตและน่ากลัวเกินกว่าจะเป็นเสียงของสัตว์เล็กๆทั่วไป ทุกครั้งที่เสียงดังขึ้น ความหนาวเย็นที่ไร้ที่มาก็จะเข้ามาปกคลุมห้องนอนของเขาทำให้เขาต้องดึงผ้าห่มมาคลุมโปงและพยายามข่มตาหลับไปพร้อมกับความกลัวที่เกาะกุมหัวใจอย่างแน่นหนา
ความสงสัยและความหวาดกลัวที่สะสมมาหลายคืน ในที่สุดก็เอาชนะความระมัดระวังของสมศักดิ์ได้ คืนหนึ่ง หลังจากเก็บร้านและเตรียมตัวกลับบ้าน เสียงลากของหนักๆ และเสียงโลหะกระทบกันภายในร้านลุงสมบัติเก่า ก็ดังขึ้นอย่างชัดเจนและต่อเนื่องกว่าที่เคยเป็นมา สมศักดิ์หยุดยืนนิ่งอยู่หน้ารถเข็นลูกชิ้นทอดของเขา มองเข้าไปในความมืดมิดของร้านร้างด้วยหัวใจที่เต้นระรัว เขาสัมผัสได้ถึงกระแสลมเย็นเฉียบที่พัดออกมาจากประตูเหล็กที่ปิดสนิท ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังรอคอยเขาอยู่ข้างใน ด้วยความอยากรู้ที่ปะปนกับความหวาดกลัว สมศักดิ์ตัดสินใจไขกุญแจและผลักประตูเหล็กหนักๆของร้านลุงสมบัติเก่าเข้าไปอย่างช้าๆ ภายในร้านมืดสนิทและอบอวลไปด้วยกลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นสาบแปลกๆที่ไม่คุ้นเคย เขาก้าวเข้าไปอย่างระมัดระวัง โดยใช้แสงไฟจากโทรศัพท์มือถือส่องนำทางไปตามทางเดินที่รกไปด้วยข้าวของเก่าๆที่กองสุมกันอยู่ เสียงน้ำที่กวนอยู่ดังครืนครืนมาจากด้านในสุดของร้าน ดึงดูดให้เขาก้าวเดินไปตามทิศทางของเสียงนั้น หัวใจของสมศักดิ์เต้นระรัวยิ่งขึ้น เมื่อเขากำลังจะค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของร้านร้างแห่งนี้ และเสียงน้ำที่ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆนั้น ไม่ใช่เสียงน้ำธรรมดา แต่เป็นเสียงที่ชวนขนหัวลุก ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผืนน้ำนั่นเอง
สมศักดิ์เดินตามเสียงน้ำที่ดังคลืนคลืนมาจนถึงด้านหลังสุดของร้านลุงสมบัติเก่า แสงจันทร์สลัวสลัวที่ลอดผ่านช่องหน้าต่างที่แตกหักเพียงบานเดียว ส่องลงมายังบริเวณที่มืดมิดที่สุดของร้าน เผยให้เห็นบ่อน้ำเก่าแก่ขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางห้อง บ่อน้ำนี้เป็นที่รู้กันในหมู่ชาวบ้านว่ามีความลึกจนสุดหยั่ง และเคยมีเรื่องเล่าลือแปลกๆเกี่ยวกับมันมันมาแล้ว กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นสาบปลาปลาคลุ้งคละอยู่ในอากาศทำให้สมศักดิ์ต้องกลั้นหายใจด้วยความอึดอัด แต่แล้ว ดวงตาของสมศักดิ์ก็เบิกกว้างด้วยความตกตะลึง เมื่อแสงจันทร์ที่ส่องลงมานั้น ปรากฏร่างของสตรีคนหนึ่งนั่งอยู่บนขอบบ่อน้ำนั้นอย่างสงบนิ่ง เธอหันหลังให้เขา ผมเผ้ายาวสลวยสีดำสนิทที่พันกันยุ่งเหยิงปลกลงมาจนถึงพื้นดิน แม้จะไม่เห็นใบหน้า แต่เขาสัมผัสได้ถึงออร่าความเศร้าโศกและความสิ้นหวังที่แผ่ซ่านออกมาจากร่างนั้น ราวกับว่าเธอได้แบกรับความทุกข์ระทมของโลกทั้งใบเอาไว้ สมศักดิ์ยืนตัวแข็งทื่อ ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจออกไป เขามองร่างนั้นอย่างไม่วางตา ความรู้สึกกลัวจับใจทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขารู้ดีว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นไม่ใช่คน และความเงียบงันที่เข้าปกคลุมรอบๆตัวเขาก็ยิ่งเพิ่มความน่าสะพรึงกลัวให้ทวีคูณ มากขึ้นไปอีก
สมศักดิ์ยืนตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาป ดวงตาไม่กระพริบ จับจ้องไปที่ร่างของหญิงสาวปริศนาที่นั่งอยู่บนขอบบ่อน้ำนั้น หัวใจของเขาเต้นรัวราวกับกลองศึก เสียงลมหายใจของเขาแทบจะหยุดลง กลิ่นสาบเย็นยะเยือกเริ่มรุนแรงขึ้นจนแทบจะสำลัก บรรยากาศในห้องมืดๆนั้นถูกปกคลุมด้วยความเงียบงันที่น่ากลัว มีเพียงเสียงลมที่หวีดหวิวลอดเข้ามาจากรอยแตกของกำแพง ราวกับเป็นเสียงครวญครางของบางสิ่งที่มองไม่เห็น ทันใดนั้นเอง โดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ร่างของหญิงสาวที่เคยนั่งสงบนิ่งก็เริ่มขยับ เธอลุกขึ้นยืนช้าๆ อย่างเชื่องช้า แต่ด้วยท่วงท่าที่ดูงดงามราวกับกำลังร่ายรำ แต่กลับแฝงไว้ด้วยความน่าขนลุกที่ยากจะอธิบายได้ ผมเผ้าที่ยาวสยายของเธอพลิ้วไหวไปตามแรงลมที่ไม่มีที่มา แม้จะอยู่ในความมืดสลัวแต่สมศักดิ์รู้สึกได้ถึงแววตาที่ว่างเปล่า และเต็มไปด้วยความทรมานที่จ้องมองมาอย่างเขา แม้จะไม่เห็นใบหน้า แต่เขาก็สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านออกมาจากร่างนั้น และก่อนที่สมศักดิ์จะได้ทันตั้งตัว หรือแม้แต่จะส่งเสียงร้องออกมา ร่างของหญิงสาวก็ทิ้งตัวลงสู่บ่อน้ำเบื้องหลังอย่างแผ่วเบา โดยไม่มีแม้แต่เสียงกรีดร้องใด ๆ มีเพียงเสียงจ๋อม ของน้ำที่ดังขึ้นเพียงครั้งเดียว ก่อนที่ทุกอย่างจะกลับสู่ความเงียบงันที่น่ากลัวกว่าเดิม สมศักดิ์ยืนนิ่งค้างอยู่ตรงนั้น ขาทั้งสองข้างอ่อนแรงจนแทบยืนไม่ไหว ภาพที่เห็นยังคงติดตาเขาอย่างชัดเจน และความหนาวเย็นที่แทรกสู่กระดูก ก็ทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นเมื่อครู่นี้ ไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นความจริงที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล
หลังจากเหตุการณ์สุดสยองที่บ่อน้ำในร้านลุงสมบัติเก่า ชีวิตของสมศักดิ์ก็ดิ่งลงเหวอย่างรวดเร็ว ราวกับถูกสาป ลูกค้าที่เคยผ่านไปผ่านมา ก็ดูเหมือนจะเดินหลีกเลี่ยงร้านลูกชิ้นทอดของเขาอย่างเห็นได้ชัด บางคนถึงขั้นข้ามถนนไปอีกฝั่ง เมื่อเห็นรถเข็นของเขาตั้งอยู่ ยอดขายที่เคยซบเซาอยู่แล้ว ก็ยิ่งแย่ลงไปอีก จนแทบไม่มีเลยในแต่ละวัน ลูกชิ้นที่ทอดไว้ก็เหลือเต็มกระทะจนต้องทิ้งไปแทบทุกคืน ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ แต่เหตุการณ์แปลกๆรอบตัวสมศักดิ์ก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขารู้สึกเหมือนมีสายตาที่มองไม่เห็นจับจ้องเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะไปที่ไหน เขาก็รู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่เกาะกุมจิตใจอยู่ตลอดเวลา ราวกับว่ามีเงาบางอย่างกำลังติดตามเขาไปทุกย่างก้าว ความรู้สึกหนักอึนในอกทำให้เขากินไม่ได้นอนไม่หลับ ใบหน้าของสมศักดิ์ซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัด ดวงตาโรยราด้วยความอดนอนและความกังวล เขาพยายามหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเขา แต่ก็ไม่มีใครให้คำตอบได้ เขาเริ่มเชื่อแล้วว่า สิ่งที่เขาเจอที่บ่อน้ำนั้น ไม่ใช่แค่ภาพหลอน แต่เป็นคำสาปหรืออาถรรพ์บางอย่าง ที่กำลังกัดกินชีวิตของเขาอย่างช้าๆ ความหวังที่เคยมีเริ่มมอดดับไปทีละน้อย และสมศักดิ์ก็รู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่งลงสู่ห้วงแห่งความสิ้นหวังอันมืดมิด
ในคืนหนึ่งที่สมศักดิ์ต้องไปช่วยลุงบุญ ขายลูกชิ้นทอดที่ร้านของท่าน ซึ่งปกติแล้วร้านลุงบุญจะมีลูกค้าแน่นขนาด แต่คืนนั้นกลับเงียบเหงาผิดปกติ สมศักดิ์รู้สึกหดหู่ใจเป็นอย่างมาก เขาคิดว่าแม้แต่การมาช่วยลุงบุญก็ยังนำพาความโชคร้ายมาให้ ไม่นานนัก ลุงมานิต อดีตเพื่อนร่วมงานเก่าแก่ ที่รู้จักกับสมศักดิ์มานาน และเป็นที่รู้กันว่าท่านมีความสามารถพิเศษในการสัมผัสเรื่องลี้ลับ ได้เดินผ่านมาพอดี ลุงมานิตสังเกตเห็นแววตาที่หม่นหมอง และความซูบผอมของสมศักดิ์ก็รู้สึกผิดสังเกต ท่านจึงเดินเข้ามาทักทายและถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง ลุงมานิตมองสำรวจสมศักดิ์อย่างพิจารณา ก่อนจะเอ่ยปากถามด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า สมศักดิ์ เอ็งไปเอาอะไรที่ไม่ใช่ของเอ็งมาเก็บไว้หรือเปล่า สมศักดิ์ตกใจเล็กน้อย แต่ด้วยความที่ลุงมานิตเป็นคนที่เขาไว้ใจ เขาจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ตั้งแต่การไปกอบดินจากป่าช้าเก่า จนถึงเหตุการณ์สยองที่บ่อน้ำในร้านลุงสมบัติเก่า และความโชคร้ายที่ตามมาไม่หยุดหย่อน เมื่อสมศักดิ์หยิบถุงดินที่เก็บไว้ให้ลุงมานิตดู เพียงแค่ลุงมานิตแตะมือลงบนถุงดิน สีหน้าของท่านก็เปลี่ยนไปทันที ท่านถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า
นี่มันดินป่าช้านี่หว่า แถมยังเป็นดินจากหลุมใหม่ๆด้วย ดินแบบนี้มันแรงมาก มันดึงดูดวิญญาณเร่ร่อนให้มาหา แล้วก็จะนำพาแต่ความโชคร้ายมาสู่คนที่ครอบครอง คำพูดของลุงมานิตราวกับฟ้าผ่าลงกลางใจของสมศักดิ์ ความกระจ่างแจ้งและความน่ากลัวประดังเข้ามาพร้อมกัน เขาเพิ่งจะเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ มีต้นตอมาจากดินเพียงกำมือเดียวที่เขาไปหยิบมาจากป่าช้านั่นเอง
เมื่อได้ยินคำอธิบายของลุงมานิตดวงตาของสมศักดิ์ก็เบิกกว้างด้วยความตกใจปนความกลัวสุดขีด เขารีบกุมถุงดินไว้แน่น ราวกับว่ามันเป็นถุงงูพิษ ลุงมานิตเห็นท่าทางของสมศักดิ์ก็รีบแนะนำทันทีด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดว่า เอ็งต้องรีบเอาดินนี่ไปคืนซะเดี๋ยวนี้ อย่าเก็บไว้กับตัวแม้แต่วินาทีเดียว ลุงมานิตกำชับให้สมศักดิ์นำดินนั้นไปทิ้งในที่รกร้างว่างเปล่า หรือบริเวณที่เป็นป่าละเมาะ และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องกล่าววาจาคืนแก่เจ้าที่เจ้าทาง และวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนั้น ให้พวกเขารับรู้ว่า เขามิได้มีเจตนาจะลบหลู่หรือพกพาดินนั้นมาเพื่อสิ่งใดนอกจากความไม่รู้ ด้วยความกลัวและไม่อยากให้ความโชคร้ายนี้อยู่กับเขาและลูกๆอีกต่อไป สมศักดิ์รีบขับรถเข็นลูกชิ้นทอดออกไปจากร้านลุงบุญทันที มุ่งหน้าสู่ทุ่งนาเปล่าเปลี่ยวนอกเมืองที่อยู่ไม่ไกลนัก ทันทีที่เขาไปถึง เขาก็รีบกอบดินนั้นออกมาจากถุง แล้วโยนมันทิ้งไปในที่รกร้าง พร้อมกับยกมือไหว้และกล่าวขอขมาด้วยใจจริง เสียงของสมศักดิ์สั่นเครือไปด้วยความกลัวและสำนึกผิด เขาบอกกล่าวว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะนำดินของพวกเขามา และขอให้ดวงวิญญาณเหล่านั้น โปรดอโหสิกรรมให้แก่เขาด้วย และสิ่งที่เหลือเชื่อก็เกิดขึ้นทันที เพียงแค่สมศักดิ์หันหลังกลับมา ก็มีลูกค้าจำนวนมากเดินกรูกันเข้ามาสั่งลูกชิ้นทอดของลุงบุญอย่างไม่ขาดสาย ราวกับว่าสายลมแห่งโชคได้พัดกลับมาหาพวกเขาอีกครั้ง สมศักดิ์มองภาพนั้นด้วยความตกตะลึงปนดีใจ น้ำตาแทบไหล เขารู้แล้วว่าคำแนะนำของลุงมานิตนั้นถูกต้องทุกประการ และบัดนี้ม่านหมอกแห่งความโชคร้ายได้ถูกปัดเป่าออกไปแล้ว
หลังจากเหตุการณ์ลูกค้ากลับมาอย่างปาฏิหาริย์ที่ร้านลุงบุญ สมศักดิ์ก็กลับมาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลุงบุญฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ และใบหน้าเปี่ยมด้วยความรู้สึกผิด ลุงบุญฟังอย่างตั้งใจ ก่อนจะถอนหายใจ และกล่าวขอโทษสมศักดิ์ที่ให้คำแนะนำที่ไม่รอบคอบ จนนำพาเรื่องร้ายๆมาให้ ท่านยอมรับว่าไม่คาดคิดเลยว่าดินที่สมศักดิ์จะไปนำมานั้นคือ ดินป่าช้า ลุงบุญเองก็เชื่อในเรื่องสิ่งลี้ลับ ท่านจึงเห็นด้วยว่า สมศักดิ์ควรได้รับการช่วยเหลือทางจิตวิญญาณ เพื่อปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกไป
ลุงมานิตซึ่งยังคงอยู่ที่ร้านได้เข้ามาสมทบและอธิบายเพิ่มเติมว่า ดินป่าช้านั้นมีพลังงานลบที่รุนแรงมาก และเมื่อวิญญาณถูกเรียกมาแล้ว ก็มักจะไม่ยอมจากไปง่ายๆ การคืนดินเป็นเพียงการบอกกล่าว แต่การที่จะชำระล้างตัวสมศักดิ์ให้พ้นจากอิทธิพลของสิ่งเหล่านั้นจำเป็นต้องทำพิธีอาบน้ำมนต์ ลุงมานิตแนะนำให้สมศักดิ์ไปที่วัดใกล้บ้าน เพื่อขอให้พระสงฆ์ทำพิธีอาบน้ำมนต์เพื่อชำระล้างสิ่งอัปมงคล และเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต อีกทั้งยังเป็นการขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และดวงวิญญาณที่เขาได้ล่วงเกินไปโดยไม่ตั้งใจ สมศักดิ์รับฟังคำแนะนำด้วยความนอบน้อม เขารู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก ที่ในที่สุดก็มีทางออกสำหรับเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวนี้ เขาสัญญากับตัวเองว่าจะรีบไปทำพิธีตามที่ลุงมานิตแนะนำโดยเร็วที่สุด เพื่อเรียกคืนความสงบสุขและความสดใสให้กับชีวิตของเขาและลูกๆอีกครั้ง
หลังจากที่สมศักดิ์ได้ไปทำพิธีอาบน้ำมนต์ที่วัดตามคำแนะนำของลุงมานิต พร้อมทั้งถวายสังฆทาน และทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณที่เขาได้ล่วงเกินไป เขาก็รู้สึกราวกับได้ยกภูเขาออกจากอก ร่างกายและจิตใจที่เคยหนักอึ้งก็กลับมาเบาสบายอย่างไม่น่าเชื่อ ความรู้สึกเย็นเยือกที่เคยเกาะกุมเขาก็หายไปจนหมดสิ้น ราวกับว่าสิ่งอัปมงคลทั้งหลายได้ถูกชำระล้างออกไปจนหมดสิ้นอย่างแท้จริง หลังจากวันนั้นชีวิตของสมศักดิ์ก็เริ่มดีขึ้นราวกับพลิกฝ่ามือ รถเข็นลูกชิ้นทอดของเขาที่หน้าร้านลุงสมบัติเก่า ก็เริ่มมีลูกค้ากลับมาอุดหนุนอย่างคับคั่ง ลูกชิ้นทอดของเขากลายเป็นที่ชื่นชอบของคนในย่านนั้น ลูกค้าเก่าที่เคยหายหน้าไปก็กลับมา ส่วนลูกค้าใหม่ก็บอกต่อกันปากต่อปาก ทำให้ยอดขายพุ่งกระฉูดจนสมศักดิ์แทบทำไม่ทัน บรรยากาศรอบๆร้านลุงสมบัติเก่าที่เคยน่ากลัวและวังเวง ก็กลับกลายเป็นสถานที่ที่ดูอบอุ่น และมีชีวิตชีวา เขาไม่เคยได้ยินเสียงประหลาดหรือรู้สึกถึงสิ่งลี้ลับใดๆอีกเลย ชีวิตของสมศักดิ์เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มอีกครั้ง เขาสามารถส่งเสียลูกๆให้ได้เรียนหนังสืออย่างมีความสุข และมีเงินทองพอใช้จ่ายอย่างไม่ขัดสน สมศักดิ์เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้ เขาสัญญากับตัวเองว่าจะไม่มีวันล่วงเกินหรือลบหลู่โลกของสิ่งลี้ลับอีกต่อไป และจะดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท เคารพในสิ่งเร้นลับ และประเพณีความเชื่อดั้งเดิมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยเสมอมา
และนั่นคือบทสรุปของเรื่องราวสุดสยองที่เปลี่ยนชีวิตของสมศักดิ์ไปตลอดกาล
จากความเข้าใจผิดเพียงเล็กน้อยนำพาไปสู่ประสบการณ์ที่ไม่อาจลืมเลือน เขาได้เรียนรู้ว่า ในโลกใบนี้ยังมีสิ่งเร้นลับที่เราไม่ควรก้าวล่วงไปหยอกล้อด้วย การเคารพและเข้าใจในสิ่งที่เรามองไม่เห็น คือหนทางสู่ความสงบสุขที่แท้จริง เรื่องราวของสมศักดิ์ สอนให้เราตระหนักถึงพลังของความเชื่อ และผลของการกระทำที่อาจนำไปสู่โศกนาฏกรรมเหนือธรรมชาติ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับ สยองขวัญ และอยากรู้เรื่องราวสุดหลอนจากทั่วไทย กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืม subscribe ช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวที่จะทำให้คุณขนหัวลุกในครั้งต่อไปนะครับ และคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับว่า คุณเคยเจอประสบการณ์คล้ายๆกันบ้างไหม